สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉัน วิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดประกอบพิธีสดุดีน้อมรำลึก พระเกียรติคุณเนื่องในวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้าประจำปี 2566 เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายสนองดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานนำข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน และประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีถวายสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้สด เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เนื่องในวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ประจำปี 2566 เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปกปักพสกนิกรชาวไทย ให้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า เป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงมีพระบรมราชคุณูปการแก่ประเทศเป็นล้นพ้น เมื่อเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ได้ทำนุบำรุงการพาณิชย์นาวี และมีการติดต่อค้าขายกับนานาประเทศอย่างกว้างขวาง รายได้หลั่งไหลเข้ามาเป็นงบประมาณบำรุงแผ่นดิน อีกทั้งยังทรงปรับปรุงระบบเก็บภาษีอากร เพื่อเพิ่มพูนรายได้ของประเทศ ในส่วนของการบำรุงรักษาความมั่นคงของประเทศ และได้ทรงพระราชทานทรัพย์ไว้แก่แผ่นดิน เก็บรักษาไว้ในถุงแดงเป็นจำนวนหลายหมื่นชั่ง ซึ่งในรัชกาลต่อมาได้ทรงนำมาเป็นค่าชดใช้แลกเปลี่ยนอธิปไตยของชาติ ในกรณีพิพาทดินแดน ระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เมื่อรศ. 112 จนทำให้ประเทศไทยคงความเป็นชาติเอกราชอย่างสง่างามมาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้พระราชกรณียกิจตลอดเวลา 27 ปีแห่งการครองราชย์ทรงสร้างสรรค์คุณประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ อันเป็นรากฐานแห่งความเจริญวัฒนาทั้งสิ้น ประชาชนชาวไทยและรัฐบาลจึงพร้อมใจกันประดิษฐานพระราชานุสาวรีย์ ณ ลานพลับพลามหาเจษฎาบดินทร์ หน้าวัดราชนัดดา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2541 ทางราชการได้มีการถวายพระราชสมัญญาว่าพระมหาเจษฎาราชเจ้า และได้ใช้ชื่อวันงานใหม่ว่าวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า นายสนอง ดลประสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการพระจักรีบรมราชวงศ์ให้สถิตเสถียรภาพสถาพรสืบการงาน ขอพระทำนุบำรุงพระอารามที่ยังค้างอยู่ให้สำเร็จ และพระราชทรัพย์ เมื่อรัตนโกสินทร์ศกที่ 112 อันเป็นวิกฤตการณ์ที่คับขันรอดเวลา 27 ปีแห่งการครองราชย์ ทรงสร้างสรรค์คุณประโยชน์อเนกด้านสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ทั้งในยุคและข้าราชการ เลือกสรรอัญเชิญผู้ที่เหมาะสม สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ที่ 3 แห่งกรุงรัตนและประชาชนเป็นล้นพ้น สุดที่จะพรรณนาได้
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ณ อ่างเก็บน้ำห้วยกุดแดง บ้านหัวช้าง ตำบลหัวช้าง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสากำจัดวัชพืช และปรับปรุงภูมิทัศน์ห้วยกุดแดง เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน จิตอาสา 904 ประชาชนจิตอาสา และประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำจิตอาสาพระราชทานส่วนราชการภาคเอกชน และประชาชนกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมกล่าวคำปฏิญาณตนเราทำความดีด้วยหัวใจ จากนั้นได้ร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมที่บริเวณห้วยกุดแดง ด้วยการกำจัดวัชพืชจอกแหนทำความสะอาดแหล่งอาศัยของพันธุ์ปลา และเปิดช่องทางน้ำคืนความสดใสให้กับแม่น้ำลำคลอง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 เป็นกษัตริย์ยอดนักรบ และทรงทำนุบำรุงการพาณิชย์นาวี ติดต่อค้าขายกับนานาประเทศอย่างกว้างขวาง สร้างรายได้เป็นงบประมาณบำรุงแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยังได้มีการปรับปรุงระบบการจัดเก็บภาษีอากร ข้าราชการให้ได้รับเบี้ยหวัดเงินเดือนเป็นครั้งแรก และทรงบูรณปฏิสังขรณ์พระอาราม ซึ่งเป็นศิลปกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะพระองค์
นะครับ หมอเฉลิม ของหมู่สามหัวช้างผู้มีจิตศรัทธาโอ้ขอบคุณครับคุณหมอเฉลิมครับขอบคุณมากครับโอ้เย็นชื่นใจเย็นชื่นใจขอบคุณครับนะครับมาอย่างมากมายนะครับ ขอบพระคุณนะครับท่านผู้แทน นะครับผู้อำนวยการท่านผู้แทนรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักแดงไม่ได้เดียวดายนะครับไม่ได้เดียวดายมีผู้ใหญ่ใจดีมากมายให้การสนับสนุนตั้งแต่วันที่7เป็นต้น ไปไหนที่ผมไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณอย่างยิ่ง หัวหน้าส่วนราชการด้วยนะครับในเวลา 13 ถึง 14 นาฬิกานะครับก็เชิญนะครับขอบคุณครับท่านท้องถิ่นอำเภอ แข็งแกร่งเสมอนะครับ ขอบคุณเทศบาลตำบลจตุ ขอบคุณครับขณะนี้รับเกียรติจากท่าน ประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 56 มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวตำรวจผู้กล้า เช้าวันนี้เมื่อเวลา 9 นาฬิกาพันตำรวจโทณปภัสสงเคราะห์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรทวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นตัวแทนนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 56 มอบเงินจำนวน 30,000 บาทให้กับนายวิรัต ทิปณีบิดาของพันตำรวจตรีเอกพงศ์ทิปณีสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรที่ประสบอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิตขณะติดตามจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติด การมอบเงินจำนวนดังกล่าวเป็นไปตามมติของนักเรียนนายร้อยรุ่นที่ 56 ซึ่งชื่นชมความกล้าหาญเสียสละของสารวัตรเอกพงศ์ที่ตำรวจทุกคนควรยึดถือเป็นแบบอย่าง ทางด้านนายวิรัตบิดาของสารวัตรเอกพงศ์ได้กล่าวว่าตนมีลูกชาย2คน ซึ่งคนโตคือสารวัตรเอกพงศ์ผู้วายชน ส่วนลูกชายคนเล็กจบการศึกษาคณะนิติศาสตร์ ปัจจุบันมีอาชีพเป็นทนายความสำหรับบุตรสาว2คนของสารวัตรเอกพงศ์ตนได้ส่งเสียเลี้ยงดูไปตลอด ตนขอบคุณนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 56 ทุกคนที่ห่วงใยและไม่ทอดทิ้งครอบครัวของตน
ซึ่งเป็นผู้เสียสละ ผมพันตำรวจโทณปภัส สงเคราะห์รองผู้กำกับ ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรธวัชบุรีเป็นตัวแทนของรุ่นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 56 ซึ่งเห็นว่าท่าน เอกพงศ์ ทีปณีได้เสียสละ แม้กระทั่งชีวิต เพื่อดำรงไว้ซึ่งเกียรติภูมิของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อปกป้องและก็ ดำรงไว้ซึ่ง ความสงบสุขของประชาชนตามวิสัยทัศน์ของท่านผบ.ตร.ท่านปัจจุบัน ท่านพลตำรวจเอก
ดำรงศักดิ์
ดำรงศักดิ์กิตติประภัสซึ่งได้มอบวิสัยทัศน์ในการทำงานคือเป็นตำรวจมืออาชีพทำงานเชิงรุกเพื่อความสงบสุขของประชาชน พวกผมก็ จะได้นำ หัวใจที่ท่าน เอกพงศ์ ทีปณีที่เสียสละแล้วก็จุดประกายความกล้าหาญในการดำรง ชีวิตเพื่อ ใช้ในการดำรงการทำงานเพื่อให้มีความกล้าหาญเหมือนอย่างท่าน แล้วก็ในครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นเงินส่วนน้อย แต่พวกผมก็ ขอมอบให้ท่านคุณพ่อ ท่านเอกพงศ์ทีปณีครับที่เป็นผู้ มีลูกที่ มีความกล้าหาญผมณที่นี้ผมขออนุญาตมอบให้ท่านครับ
ครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ ได้นำ เงินมาช่วยเหลือครอบครัว ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะว่า ลูกเขาก็ได้สร้าง วีรกรรม แก่วงการ เป็นที่ประจักษ์ ก็คิดว่าเขาก็เสียสละ เพื่อช่วยเหลือ ในสิ่งที่มัน จะสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติ นะส่วนตัวเอง ก็ มาเป็นอย่างนี้ นะขอบพระคุณองค์กรอย่างมาก นะที่ยังนึกถึง นะขอบพระคุณ กินอะไรกันก่อน
เอา
เอาเลย กาแฟก็ได้ยังไม่ได้นอนกาแฟไอเอ็มร้อยหรือว่าน้ำเลย
เอาครับครับ
เอาเลย
ครับครับขอบคุณครับ
คือมีลูกชายสองคนเหรอครับ
อ่า
คนโตเป็นใครฮะ
ก็นี่แหละ
คนโตคือ
เอกพงศ์
ในตำรวจที่สละชีพเพื่อชาติเนี่ยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ส่วนคนเล็กเป็นตอนนี้เป็นอะไรฮะ
ตอนนี้เป็นทนาย แล้วก็ทำงาน
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ